การ์ตูนlovely sakura ตอนเจ้าชายในรูปภาพกับของวิเศษทั้ง4 EP ที่ 4
เจ้าคนแปลกหน้าที่บังอาจมาแย่งซีนของข้า วันนี้ข้าจะโค่นล้มเจ้าลงให้ได้ แล้วเจ้าจะต้องได้รู้ถึงพลังที่แท้จริงของข้า เตรียมตัวเตรียมใจไว้หรือยังล่ะ เจ้าหนุ่มต่างถิ่น
อัญญาพักนี้ลูกเป็นอะไรไปไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ พวกนางกำนันบอกแม่ว่าลูกเก็บตัวอยู่แต่ในห้องไม่ให้ใครรบกวนมื้อเย็นก็ไม่ยอมไปเสวยที่ห้องอาหาร ไม่หรอกเพคะท่านแม่ลูกไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไร เช่นนั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะจ๊ะ คือว่าความจริงแล้วลูกก็แค่ซ้อมเปียโนน่ะเพคะ เปียโนงั้นหรือแต่แม่ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ ลูกเล่นได้แย่มากก็เลยพยายามบรรเลงเบาๆไม่อยากให้ใครได้ยินน่ะเพคะ ทรงแก้ตัวเก่งอีกตามเคยนะพะยะค่ะ ออกมาคุยกันหน่อยเถิดท่านปัทภีข้ามีเรื่องจะขอร้อง <laughs> ข้าทราบดีพะยะค่ะว่าจะขอเรื่องอะไร ได้โปรดพาข้าไปดูการดวลกันของท่านเทพอัคคีกับท่านแมวเลอแปงหน่อยเถิด เรื่องนี้ข้าขอปฏิเสธพะยะค่ะองค์หญิงกำลังถูกสงสัยเช่นนี้ไม่ควรออกไปนอกพระราชวังอีก เรื่องนั้นข้าแก้สถานการณ์ได้แต่ได้โปรดพาข้าไปดูหน่อยเถิด ทรงอยากทอดเนตรขนาดนั้นเชียวหรือพะยะค่ะ ก็ใช่นะสินะ ท่านเทพปฐพีสุดหล่อ อ่อนค่าขนาดนี้น่าแกล้งจริงๆเลยพะยะค่ะ หากข้าบอกว่าองค์หญิงจะต้องจุมพิษที่แก้มของข้าเสียก่อนข้าจึงจะยอมพาไปท่านจะว่าอย่างไรล่ะ อะไรนะจุมพิษที่แก้มท่านเนี่ยนะ ข้าคิดว่าองค์หญิงคงไม่กล้าทำหรอกดีเสียอีกข้าจะได้ไม่ต้องลำบากใจพาท่านออกไป หน่อยนายเทพจอมกะล่อนคิดว่าข้าจะไม่กล้างั้นหรือ เอ๊ะนี่องค์หญิงจะทรงทำจริงๆหรือพะยะค่ะ ก็ใช่นะสิ องค์หญิงทรงอยากไปขนาดนี้เชียว เห็นแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าข้าอยากไปขนาดไหน เอาล่ะข้าทำตามที่ท่านต้องการแล้วดังนั้นท่านอย่าผิดคำพูดเด็ดขาด ไม่นะนี่มันอะไรกันเกิดอะไรขึ้นกับข้า อ้าวหลบเข้าไปในรูปทำไมล่ะรีบพาข้าไปสิ
เมื่อวานข้าแค่ประมาทไปเท่านั้นแต่วันนี้ข้าต้องน็อกเจ้าลงให้ได้
ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูสิเจ้าแมวกระป๋อง
ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนจะทนความร้อนจากไฟ และพลังยุบพิภพของข้าได้หรอกนะ
ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าฝีมือของเจ้าจะเก่งได้ครึ่งหนึ่งเหมือนปากเก่งๆของเจ้าหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าข้าบอกแล้วไงว่าพลังไฟของเจ้ามันไม่มีผลอะไรกับร่างกายของข้าเลยสักนิด
ให้ตายเถอะนี่เจ้าเป็นมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย
เป็นไงแบตของเจ้าคงใกล้จะหมดแล้วสินะเจ้าแมวกระป๋อง
<laughs> ยังหรอกข้ายังไม่หมด passion ได้ง่ายๆ
มีอภินิหารอะไรอีกก็แสดงออกมาสิ
เจ้าดูถูกข้ามากเกินไปแล้วเอานี่ไปกินซะ
แหมขอบใจนะอุตส่าห์เปิดไฟให้ฟลอร์เต้นรำของข้า
โอ้โหทั้งปั่นทั้งป่วนได้ใจเหมือนท่านไม่มีผิดเลยท่านปัตภี <laughs> ข้าจะถือว่าเป็นคำชมพะยะค่ะ
คงจะเป็นทางนี้ไม่ผิดแน่ข้าได้กลิ่นของพวกมัน อยู่ด้านนั้นเองหรือพวกมนุษย์กำลังรวมตัวกันอยู่ซะด้วย
เป็นไงล่ะเจ้าแมวกระป๋องคิดจะมาสู้กับข้ายังเร็วไป100 ปี
ว้าวเก่งมากๆเลยค่ะเท่สุดๆ ฮ่าฮ่าไร้สาระสิ้นดีดวลกันอยู่งั้นหรือ เดี๋ยวนะเจ้านั่นไม่ใช่คนธรรมดาแน่
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะนับ1 ถึง 10นะเจ้าแมวกระป๋องหากเจ้าไม่ลุกขึ้นถือว่าเจ้าแพ้แล้ว
เทพนั่นครอบครองแหวนอยู่หากไปสู้ตรงๆก็จะเสียเปรียบ แหวนนั่นสามารถกำจัดศัตรูได้ในพริบตาดังนั้นข้าจะต้องใช้ร่างของเจ้านั่นเป็นเครื่องมือ
นี่เจ้ายังลุกขึ้นมาได้อีกงั้นหรือ
ส่งแหวนนั่นมาข้าต้องการแหวน
ม่านพลังแบบนี้นี่เจ้ากำลังโดนใครบางคนควบคุมอยู่สินะ
ส่งแหวนมาเดี๋ยวนี้
หากร่างของหุ่นยนต์แมวโดนควบคุมอยู่แสดงว่าพวกของสิงขอนอยู่แถวนี้เทพอัคคีระวังของวิเศษของพวกเราเอาไว้ องค์หญิงรอข้าอยู่ตรงนี้นะพะยะค่ะ ได้ ท่านเทพอัคคีให้ข้าจัดการเอง
เทพปฐพีฝากท่านด้วยแล้วกัน ถ้าใช้อิทธิฤทธิ์ของแหวนก็น่าจะรุนแรงเกินไป
วางใจได้เลยข้าเพียงแต่จะใช้มงกุฎสะกดจิตของเจ้านี่เท่านั้น หุ่นยนต์แมวจงมองตาข้าและจงหลุดออกจากอำนาจของพวกสิงขอนซะ
เอ๊ะ มาเมื่อกี้ ข้าเป็นอะไรไปนะรู้สึกแปลกๆแฮะ น้อย มีเทพอีกคนเข้ามาแสงงั้นเหรอ เอาเถอะ อย่างน้อยข้าก็ได้เห็นหน้าพวกแกแล้ว เจ็บใจนักท่านพ่อ
ฮ่าฮ่าฮ่าคิดการใหญ่ต้องใจเย็นๆสิลูกรักของพ่อ
หากเทพอีกคนไม่มาขัดขวางข้าก็อาจจะทำสำเร็จไปแล้วก็ได้ แต่ท่านพี่ก็จำหน้าตาของพวกมันได้ไม่ใช่หรือคะ แน่นอนสิ ท่านพ่อ และนี่ก็คือภาพจำของข้าโฉมหน้าของพวกมันทั้งสองเทพ
ฮ่าฮ่าฮ่าเช่นนั้นเราก็ไม่ได้คว้าน้ำเหลวซะทีเดียวหรอกลูก
ข้าจะช่วยท่านพ่อช่วงชิงของวิเศษทั้งสี่มาให้ได้
ต้องอย่างนั้นสิลูกพ่อสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเลย EP ที่ 4 ก็จบลงแล้วค่ะอย่าลืมติดตามชม EP ที่ 5 ในวันเสาร์หน้านะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันบ๊ายบายค่ะ